ภาวะเบาหวานสงบ งดใช้ยา จริงไหมคะ จริงค่ะ มีอยู่จริงค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้คือการันตีจากลูกค้าที่ใช้งานผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆนะคะ ก็คือภายใน 3 เดือนนะคะ ก็คืองดฉีดอินซูลินนะคะ ไปตรวจคุณหมอ คุณหมอบอกว่าไม่มีน้ำตาลในเลือดแล้วนะคะ ก็คือลดลงอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ จากที่เลือดจะเป็นกรดอยู่แล้วนะคะ น้ำตาลขึ้นสูงเนี่ย เดือนแรกที่ไปตรวจก็คือ 600 กว่า ดีที่ไม่ช็อกนะคะ แล้วก็พอกลับมาเนี่ยลูกค้าดูแลตัวเองด้วยการงดใช้น้ำตาลทรายปกติภายในบ้านนะคะ แล้วเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยตัวนี้นะคะ ภายใน 3 เดือนค่ะ ลูกค้ากินติดต่อกันต่อเนื่องนะคะ 3 เดือน ลูกค้างดใช้อินซูลินแล้วค่ะ คุณหมอให้งดใช้อินซูลินนะคะ แล้วก็รับประทานติดต่อเนื่องกันมา 1 ปีนะคะ ลูกค้าได้งดใช้ยา เลิกกินยานะคะ คุณหมอบอกว่าไม่ต้องทานยาแล้วนะคะ ก็คือแต่ว่าก็ยังต้องควบคุมน้ำตาลอยู่นะคะ ก็คือต้องใช้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยตัวนี้เป็นประจำอยู่นะคะ ก็คือไม่มีน้ำตาลในเลือดเลย และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ลูกค้าคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าคนที่กำลังฉีดอินซูลิน หรือว่าต้องกินยาเป็นประจำทุกวันนี้นะคะ ทำให้ไตวายไตพังได้ง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าคะ ตัวนี้เรารับรองผลจากคนใช้งานจริงแล้วนะคะ ว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้จริง 100% นะคะ เห็นผลตั้งแต่เดือนแรกนะคะ 3 เดือนแรกนี้งดฉีดอินซูลินเลยนะคะ ไปหาหมอระยะเวลา 1 ปีลดลงตลอดเลยนะคะ ทุก 3 เดือน ทุก 3 เดือน 1 ปีคุณหมอให้งดใช้ยาจริงๆเลยค่ะ ไม่ต้องทานยา ไม่มียาไขมัน ไม่มียาลดน้ำตาล ไม่มีเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าหันมาดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ลูกค้าเชื่อว่าลูกค้าจะต้องไม่ได้กินยาหรือว่าไม่ได้ฉีดอินซูลินแน่นอนค่ะ อันนี้คือของเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ นำเข้ามาเองแล้วก็ถูกต้องนะคะ แบบ 100% แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ มี อย. รับรอง ลูกค้าสนใจรีบสั่งเลยค่ะ แล้วใครไม่อยากฉีดอินซูลินต่อไป ต้องใช้จริงๆ